ครับทางร้านไม้หนามวันนี้นะครับ จะพามา ดูวิธีการเปลี่ยนกระถางของไม้ยิมโน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เคาะดินออกนะครับ นำยิมโนของเรานะครับ ถอดกระถางออก ค่อยๆดึงนะครับ เราจะสามารถบีบกระถางได้ กระถางนี้เป็นกระถางขนาดสองนิ้วนะครับ เราก็ ค่อยๆแคะดินออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำกรรไกรนะครับมาตกแต่งรากนะครับให้สั้นๆ ไม่ต้องกลัวว่า จะ เน่าหรือว่า ต้นเขาจะตายนะครับ เราตัดสั้นๆ จะทำให้รากใหม่ที่เขาเกิดมานะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม นะครับทำให้เขาหาอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิม ขั้นตอนนี้เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เปลี่ยน สามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ สำหรับไม้ที่ใหญ่กว่ากระถาง สังเกตดูนะครับก็จะต้องมีการตัดแต่งรากตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เรา เปลี่ยนกระถางนะครับ